Live Yeah
นี่มายืนตรงนี้
แต่ TikTok อ่ะพอครบ1 ชั่วโมงอ่ะมันดันโพสให้ทำเลยนะ
เราจะไลฟ์1 ชั่วโมงเลยเหรอ
พูดไปเรื่อย
ไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยไง
โอ้ยมีคนเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
ก็ระวัง
Hello อุ้ม สวัสดีค่ะ
อืมอืม สวยมาก สวยมากสวยมาก
ตอนนี้อุ้มอยู่ที่เกาะเกร็ดค่ะทุกคน อยู่กับพี่ทอย ออก้า และพี่ทีม
บอกว่า
ออก้า ออก้ามานี่เร็ว
มานี่
Say hi พี่ๆก่อน
ออก้ามา say hi เร็ว
ว้าวออก้าอยากได้ดาบค่ะตอนนี้
มาก่อน
บอดจอยอยู่
ตอนนี้ออก้าลมบ่จอย เพราะว่าออก้าอยากได้ดาบนะคะทุกคน เป็นดาบที่มีเสียงชิงชิง
เออส่ง EMS มาให้หน่อยละค่ะ
ทุกคนเรามีอันนี้ด้วย อุ้มมาเที่ยวเกาะเกร็ดใช่ไหม แล้วเราก็ได้ขนมสิ่งนี้มา ซึ่งไม่เคยกินมาก่อน มันชื่อว่าขนมไข่ปลาค่ะ ไข่ปลา ซึ่งมันหน้าตาเหมือนไข่ปลาเหรอ มันเหมือนไข่ปลาปะพี่ทีว่าอันนี้มันคือรูปร่างไข่ปลาเหรอ
ใช่
ใช่ นี่แหละนี่แหละ
นี่เข้าใจว่าไข่ปลามันจะเป็นอันเล็กๆเล็กๆ
ไม่หมายถึงแบบ
มันเป็นชื่อขนมค่ะ
มาชิมกันดีกว่า เขาบอกว่ามันจะมีไส้เผือกกับ อะไรฟักทองเหรอ
ใช่เผือกกับฟักทอง
ฟักทองนะคะ อืม
ได้ครับมาตรงนี้
อืม
ออก้า
อร่อย
ออกมานี่ระวัง
สิ่งนี้มันอร่อยอ่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ
เอาหรือเปล่าเนี่ย
อาหารที่สั่งมาแล้ว แต่เรากินขนมก่อน อร่อย คือเขาทำใหม่ๆอ่ะ แล้วมันแบบหนึบๆอ่ะ
โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้องนี้ด้วยค่ะ น่ารัก นี่มาเอาก็มา
หนึ่งข้าวหนึ่งคำ
นี่มาตักข้าวนี่
แล้วเดี๋ยว
ไส้
ให้
ข้าว
เผือก
ปลานี่ข้าวมาฝั่งนี้
ปลาด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ไส้เผือก อันนี้คือเผือกค่ะทุกคน
มา มานี่มา
อู้คนดูเป็นพันเหมือนกันนะ
ใช
สวัสดี่ค่ะ1,000 คนที่เข้ามาดู
ก็มีคนบอกเฮ้ยเราเป็นอุ้มอิษยานะอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> มีคนดู ทอดมันปลากายหน่อกะลาตรงหน้าวัดก็ทานแล้ว
ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันหน่อกะลา
โอ้ยเพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้เองนี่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 
เพิ่งหมดเลยค่ะทุกคน
นี่ไงมายืนตรงนี้ดิ นี่มายืนตรงนี้
ไม่ให้อาหารปลาเหรอ
อ่ะแม่ให้อาหารปลานะนี่
ข้าวนี้เป็นข้าวอาหารปลานะ
เอาไหม
ไม่ให้เหรอ
เผือกก็อร่อย ออก้าอร่อยมากกินไหมครับ
ซอสอยู่กับมาดิ
ออก้าเมินอ่ะ
มาดิ
ออก้าเมินพี่อุ้มมาวันเนี้ย
ได้แล้วเดี๋ยวเรา
ทำไมเมื่อเช้าออก้ายังให้พี่อุ้มอุ้มอยู่เลยทำไมออก้าเมินพี่อุ้มแล้ว
มีไหมล่ะก็ลองดูดิเนี่ยมีนะอ่ะใช้ช้อนตัก
โยนไปแต่ข้าวนะช้อนอย่าโยนนะ ระวังโดนตรงนี้
ผมโดนออกกล้าเมิน
มีไหมอ่ะปลา
หน่อย
เห็นปะ
เจพี่อุ้มด้วยค่ะ
เสียใจ
ถามทุกคนสิพี่ว่ามีใครเคยมาเที่ยวปากเกาะเกร็ดไหมเขามาทำอะไรกันบ้าง
เงินทุกคนคะมีใครเคยมาเกาะเกร็ดไหมอุ้มมาที่นี่ครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่า ต้องอะไรยังไงบ้างรู้แค่ว่าโอเคมันมี อะไรนะ ขนม ทอดมันกะลา
หนอกละ
ซึ่งกินทอดมันหน่อกะลาซึ่งกินไปแล้วมีอันนี้ซึ่งกินไปแล้วเหมือนกัน
หนอก
อร่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ไปก่อน
แต่คือวันนี้อากาศ
แล้วเดี๋ยว
ค่อนข้างร้อนมากคือแดดเป็นใจให้เราถ่ายรูปมากๆเลยค่ะแบบฝนไม่ตกแน่นอน
เราต้องเผื่อมีปลาตัวเล็กๆที่อยู่ข้างล่างอ่ะ ให้เขาไปก่อน พี่อุ้มก็ให้อาหารปลาแล้วออก้าก็ตักข้าวเข้าปากตัวเอง
<laughs> อ๋อออก้าให้อาหารปลาด้วยข้าวสวยนะคะเสร็จแล้วคือให้ปลาคำหนึ่ง ให้ตัวเองคำหนึ่ง <laughs> แล้วเรามาบอกว่าไม่หิวออก้า
เห็นไหม
เขาบอกว่าอยู่เกือบท้ายๆเกาะคาเฟ่สวยค่ะ
อ๋อโอเค
อาชีบอกว่าดอกไม้ทอดอร่อยมาก
อ๋อ
ใช่ร้านข้างหน้ามันมีข้างใน
ดอกไม้ทอด
ต้องไง
อีกปะ
ดอกไม้แบบดอกไม้จริงๆเหรอ
ดอกไม้คือแป้งทอด
ได้ชีเดี๋ยวอุ้มจะไปลอง
คนสวยอย่างเราอะเนาะ
ผู้หญิงสวยๆต้องกินดอกไม้
นะคะกลับนั่งเรือกลับนะเพราะเดินกลับไม่ไหวละ
เออเดี๋ยวนั่งเรือเลย คือเขามีเหมาใช่ป่ะนั่งเรือชมรอบเกาะอะ
รอบเกาะ แต่น้ำมันหลากตอนนี้
แต่น้ำมันแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงที่น้ำเยอะจัดอ่ะ
มีจุดที่ได้ปั้นดินเผาด้วยใช่นี่ plan ของเราคือเราจะไปปั้นดินเผากันเราจะพาออก้าไปปั้นดินเผาด้วยนะคะทุกคน
ใช่
ก็ไปปั้นดาบเพราะวันนี้อยากได้ดาบมาก
แต่ตอนนี้เรามีเหตุขุ่นข้องหมองใจกันเล็กน้อย
<laughs> ตั้งแต่เริ่มทริป
ตอนนี้ไม่คุยกับใครเลยไม่รักใครเลย
ตอนนี้ออก้าเมินทุกคน
เพราะว่าจะซื้ออะไรก็ไม่มีใครให้ซื้อ
ไม่ก็พ่ออยากได้ตั้งแต่ต้นทางเลยอะลงเรือปุ๊บพ่อเอาเลยอะ
นี่ไงเราก็ดูเรือเขามานี่ไงเห็นไหม
กินอีกคำดีกว่ามันอร่อยอ่ะ
ไม่ได้ป้อน
ไม่ใช่คือกลัวจานอ่ะมันจะหล่นลงไป
ไม่อะเอาอันเนี้ยไปวางตรงนั้นน่ะแล้วก็ป้อนสลับให้เขาให้ออกปลาเดี๋ยวพอให้ปลาเสร็จก็ไม่กินข้าว
นี่
นี่ตอนนี้อุ้มอยู่ตรงนี้โชว์วิวดูค่ะ
แบ่ง เราก็กิน
นั่งทานข้าวกันอยู่ตรงริม เขาเรียกว่าอะไรโป๊ะอ๋อ แพ
ศาลาริมน้ำลูก
ศาลาริมน้ำ
โอ้โหทำไงกับพี่อุ้มดีอ่ะ ฮัลโหล
<laughs> มันเป็นศาลาริมน้ำนะคะทุกคน นี่
นี่มีไข่ลองชิมขอ
มีไข่ อันนี้นี่ตักใส่ช้อนตัวเอง
เฮ้ย
เอาคิดให้หน่อยเนี่ยอยากให้ซื้อของเล่น
ให้ออก้าทักทายทุกคนได้ไหม
เอากล้าทักทายทุกคนหน่อยเร็วทางไหนอ่ะ
นี่ออก้าทางซ้าย
นี่เอาก้าพี่อุ้มอยู่ทางไหน
หันมาทางนี้
ช้อนอยู่ตรงนี้
ไหนดูดิ
ออก้า bye bye เร็ว bye bye
ยิ้มหวานยัง ออก้าบอกทุกคนสิออก้าอยากได้อะไรออก้างอนเรื่องอะไรอยู่ออก้าบอกทุกคนดิ
ออก้าอยากได้อะไรบอกสิ
บอกสิ
บอกเร็ว
บอกพี่ๆดิว่าน้องอยากได้อะไร
เร็วบอกเร็วว่าอยากได้อะไร <laughs>
เป็นมินเนี่ยนอยู่ตรงเนี้ย
อยากได้อะไรครับ ออก้าอยากได้อะไร
เมื่อกี้หนูอยากได้อะไรบอกพี่อุ้มดิ
ฮะออก้าอยากได้อะไร
งอนงอนเดี๋ยวคอหักนะคะลูก ลูกขา
ออก้า
เดี๋ยวคอหักนะคะ
นี่ไงมีพี่เขาทักทายออก้าด้วย
ให้อาหารปลา
ออก้าทักทายพี่เขาเร็ว
สวัสดีค่ะดิ
สวัสดีครับเร็ว ไม่ <laughs> งอนงอนตอนนี้ออก้างอนทุกคนนะคะ
น้ำแดง
ช่วงนี้มันน้ำแรงทุกคนมันอาจจะเป็นช่วงที่เรามาแบบ ไม่ถูกช่วงสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากลองแบบมาเที่ยวตลาดอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
อุ้ยคุณแม่บอกว่าทานข้าวไม่ให้พูดค่ะอุ้ม
<laughs> โอ้โหต่อเลยโอ๊ยผมเข้าปาก โอ๊ย ลมมันแรงจริงๆ
ลมแรงจริง
เฮ้ยออก้าทานข้าว
ทานข้าวกับแบ่งกับปลานะเนี่ย
ไม่หนูรักปลาหนู
แต่เขาหันไม่กินนะกินก็ปะ
โอเค
มันไหมหนูจะให้ปลาหนูให้
ไหนมีใครว่าไงมั่ง
ยังไม่ทันอ่านเลยอะ
น้องอุ้ม อ่านไม่ทัน
ชอบ
เดี๋ยวนะคะ
<laughs> ต้องถอดแว่นนิดนึง
ขอตอนแม่นิดนึงเที่ยวให้สนุกนะคะอากาศไปเรา
พ่อครับหนูเป็นให้ปลาด้วยอ่ะ
ตอนแรกเรามาเราคิดว่าเราจะร้อนกว่านี้เนาะ
แม่หนูไม่เอาข้าวดี
เอาเราเอาหน้าเราด้วยดิ
ใช่ อ๋อ
ตอนแรกจะมาเราคิดว่าเราจะร้อนกว่านี้เพราะว่าแดดเปรี้ยงเลยตอนขับรถมาแต่พอมาถึงแล้วว่า ลมเย็น
ใจนะ
แต่แค่รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำมันน่ากลัวนิดหน่อย
ใช่น้ำมันสุก
ตอนเราข้ามเรือมา อยากให้ทุกคนดูเป็นน้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนน้ำมันท่วมใช่ไหมทุกคนจากตอนเหนือข้างตอนบนน่ะมันก็ไหลเข้ามา
น้ำจะลงใต้
น้ำมันก็จะลงแบบ สักทิศทางหนึ่งนั่นแหละแต่มันไหลลงมาใช่ไหมจากอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันก็เลยมีสีแดงๆหน่อยแล้วน้ำมันก็ค่อนข้างเชี่ยว
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนนะคะ แต่ในระหว่างนี้นะเราก็ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวด้วยการมาเที่ยวเกาะเกร็ดค่ะ
หุย ออก้า อาชีบอกว่าออก้าอยากได้อะไรนะชีจะเปย์ออก้าเองมีคนจะเปย์แล้วออก้าไม่ต้อง
ออกอะ
ชี้ 3,000ลูก
เสียใจ
ดาบราคา3,000โอนเดี๋ยวนี้
ชี้แต่ราคา3,000รับความรักเป็นเงินสดนะคะ
อุ้ยมีเรือด้วยทุกคนโชว์เรือโชว์เรือโชว์เรือเรือมาแล้วเรือไหนนี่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 เห็นไหมไกลๆอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อืมใช่อันนี้มัน เหมือนเมื่อกี้เราได้ยินว่าถ้าเรานั่งเรือชมรอบๆเกาะ ผู้ใหญ่90หรือ70ไม่รู้แต่เด็ก50 บาท
อ๋อ
แต่เมื่อกี้เรานั่งเรือข้ามฟากมาถูกมาก
แม่คะหนูไม่กินข้าวสีส้มเลย
อ่ะลอง
ไม่ได้กินข้าวสิ
หนูจะกินข้าวสี
โอเคทุกคน
เมื่อกี้เรานั่งมาแค่3 บาท
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อแล้วนะคะ แวะมาทักทายเฉยๆบ๊ายบาย
ลองชิมก่อนมันอร่อยจริงๆ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ ปิดยังไง
พี่ ทำไงนี่กดอย่างงี้แล้วเราต้อง
ตรงกดออกเลยเหรอ
save ไหมอ่ะ
เออไม่ต้องเซฟก็ได้มั้ง
ไปกินข้าวเร็วปลา
อ๋อโอเค
งี้เหรอ
Have a good day นะคะเอาแล้วยังไงอ่ะแล้วถ้าสมมติว่า
bye bye แล้วก็ end now วะ
มาโอเค
แล้วคือเขาได้ยินหมดแล้ว ทุกคนไม่ได้ไลฟ์นานอ่ะมันจำไม่ได้โอเค
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นละอย่างนั้นละ
bye bye นะคะไปเที่ยวแล้วปุยเดี๋ยวเอารูปมาฝาก